ทักทายและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่รับชม ช่องบ่าวชาติอยู่ครับ นี่ค่ำนี่แลงนี่พี่น้องพาพี่พาน้องมายืนอยู่หม่องเฮ็ดงานครับพี่น้องครับ หลังจากที่หลายๆคลิปพาพี่พาน้อง อยู่แต่กับไร่กับสวนกับบ้านครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ หม่องที่เฮ็ดงานหม่องบ่าวชาติเฮ็ดงานครับนี่ครับ กับบรรยากาศทั่วไปแหล้วครับพี่น้องครับที่พี่น้องได้เบิ่งโอ้ นี่ แม่นอันใดพี่น้อง จะเขายกเครื่องยกหยังมาไว้ น่าจะเอามาย้ายมาครับน่าจะย้ายมาจาก อีก เขาเอิ้นหยังนะ มันมีสองโรงงานนะพี่น้อง คงจะย้ายมาจากโรงงานหนึ่งแล้วก็จะมาติดตั้งโรงงานสองครับพี่น้องครับ นี่ก็จะมีแต่เครื่องจักรที่วางๆทิ้งไว้นั่นก็แม่นครับเพราะว่ายังบ่ได้ติดตั้ง ก็รอช่างครับรอช่างติดตั้งรออันนี้อยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าของก็มาแล้วก็รอช่าง อย่างเดียวครับตอนนี้ก็มีหลายๆอย่างมีทั้ง เครื่องมีทั้งรถนี่แหละครับพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำยามแลงเด้อพี่น้อง เมืองท้องฟ้าเด้อ บรรยากาศยามค่ำยามแลงแล้วครับ หลังจาก ฝนฟ้าก็ตกไปแล้ว เมื่อก่อนนี่ฝนฟ้าตกครับเบิ่งโอ้ ต้นมะเขียบครับพี่น้องครับ คุณ เบิ่งต้นมะเขียบ ออกยอดอ่อนอุตัวได้ไหม ถืกฝนเหรอครับพี่น้องถืกฝน ไอ้นั่นก็ต้นหยังวะเอิ้นต้นหน่วยหยังวะจัก บ่ฮู้คือกันครับมันขึ้นมา ไอ้ชมพู่บ่น่าจะต้นชมพู่หรือเปล่าน่าจะแม่นครับชมพู่ เอ้ยบ่แม่นเว้ยอันนั้นต้นหยังบ่นี่ต้นชมพู่ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งต้นชมพู่กำลังออกดอกออกหน่วยเด้อเป็นหน่วยเลยเด้นี่พี่น้องเห็นว่าสิต้นน้อยๆสิพุ่นน่ะปาดว่ะ สร้างพุ่น เป็นหน่วยแล้วครับ เป็นหน่วยแล้ว ต้นบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง มันดินบ่ค่อยงามอยู่แล้ว ดินของโรงงานเนาะ ก็เอามาปลูกๆ ทิ้งๆ ไว้ เบิ่งต้นมะม่วงนี่พี่น้อง หลายปีแล้ว แต่ว่าเขาตัดยอดมัน ตัดยอดเพราะหยัง มันสูงครับ เขาบ่ให้มันต้นใหญ่พี่น้อง มันก็เลยตัดยอดไป บักยมนี่ เอาบักยมมาปลูกอีกแล้วครับพี่น้อง พุ้นนะ ต้นบักยม สิได้กินหน่วยเลยเด้นี่ เบิ่งหยังพุ้นครับ สิได้กินหน่วยอีกละ ต้นใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ละบรรยากาศยามค่ำยามแลง หม่องบ่าวชาติเฮ็ดงานอยู่ นี่ อันนี้เขาเอิ้นต้นเชอรี่พี่น้อง ต้นเชอรี่เด้ เห็นบ่ เห็นหน่วยแดงๆ ครับ หน่วยดกคักเด้อพี่น้องพุ้นนะ เบิ่งมันหล่น เบิ่งมันหล่นเป็นหยัง แต่ปกตินี่มันจะหลายกว่านี้พี่น้อง มันที่นี่แม่บ้านที่เพิ่นมาทำความสะอาดนะ เพิ่นกวาดเก็บเบิดเลย กินได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้อนี่ พุ้นนะ โอ้ ว่ะ นี่แหละบรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้อง นานๆ ทีได้พาพี่พาน้องย่างมาเลาะเบิ่งครับ หม่องพู้นก็หม่องบ่าวชาติเฮ็ดงาน ในเครื่องจักรพุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยย่างเข้าไปเบิ่ง นี่ต้นไอ้คะน้าเม็กซิโกพี่น้อง คักบ่ เบิ่งยอดพุ้นนะ โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งยอด ยอดงามคักว่ะ โอ้ย อ่อนตัวเลย นี่ก็น้ำพริกพี่น้อง ยอดนี่ แซ่บแท้ๆ โอ้ บ่ได้มาเก็บคือว่าล่ะ หลายคักแล้วพุ้นน่ะ ยอดอ่อนคักเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละ นี่บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ บ่ค่อยได้มีเวลามาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้ โอ้ ถือกล้อง กล้องก็ส่ายเพราะกล้องครับพี่น้อง พอได้มีเวลาก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศทั่วๆ ไป ทางพุ้นหมาเห่าพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งก่อน เกิดหยังขึ้น พุ้นน่ะ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เกิดหยังขึ้นเนาะ หมาเห่าคัก นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่หน้างานครับพี่น้องครับ หลังจากค่ำมา แลงมา ค่อยลงมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะบ่ถึงกับเย็น บ่ถึงกับอ้าวปานใดครับ โอ้ หุ่น แม่ลูกอ่อนครับ สงสัยจะเป็นแม่ลูกอ่อน หวงลูกหรือหวงอะไรบ่ เห่ากัดกันครับ นี่ เบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้ปลอดโปร่งโล่งใสมากเลย โอ้ ว่าแล้ววะ ต้นมะขามเทศพี่น้อง นกเต็มอาญะอยู่ น่าจะเป็นขามเทศมันเด้นั่นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นนกบินอยู่ โอ้ เก่งแท้ ไปกัดกับเขามาพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งเลือดสะเลยไป <laughs> หาวแต่ว่า โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง เลือดสาดมาเลยแหม อ่ะ ไป กัดกับเขาครับ เดี๋ยวถ่ายหลายก็บ่ได้อีก เดี๋ยวโดนแดงอีกครับพี่น้อง นี่ละบรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้อง หลังจากที่ถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ก็ ทั้งกระชังตั๊กแตน ที่เลี้ยงมดแดง แล้วก็กระชังลูกปลา เลี้ยงลูกปลานะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาถ่ายพี่น้องอยู่หม่องเฮ็ดงาน ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เห็นหลายๆผู้หลายๆคนเพิ่นถามมาครับ บ่ถ่ายหม่องที่เฮ็ดงานเนี่ย ก็บ่าวชาติเองก็เคยถ่ายแบบหลายๆคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นมาใหม่เพิ่นก็ถามเรื่อย บ่าวชาติก็ถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ลักษณะการก็ไปทางพุ้นก็ออกถนนใหญ่ได้เด้อพี่น้อง ก็จะเป็นถนนผ่านเส้นนี้ครับ คือส่ง เขาเรียกอะไรนะ ส่งวัตถุดิบ เป็นการส่งวัตถุดิบ คือจะบ่ รถที่ส่งวัตถุดิบเนี่ย จะบ่ให้เข้าทางด้านหน้าครับ ให้เข้าทางด้านหลังเลย เอามาส่งทางด้านหลัง วัตถุดิบ บ่ว่าสิเป็นวัตถุดิบในเกี่ยวกันกับประกอบอุปกรณ์ หรือว่าส่วนประกอบต่างๆ ของที่เฮ็ดเซรามิกครับพี่น้องครับ ก็จะเอามาลงนี่เลย นี่แหละ บ่ว่าเหล็ก บ่ว่าอันใดต่างๆ ที่ทั้งซ่อมทั้งแผนกวิศวกรรมที่ต้องใช้ก็เอามาลงนี่เลยครับพี่น้องครับ นี่ เอามาลงมาแก่มาเก็บไว้หม่องนี้หม่องเดียว หม่องพุ้นไปก็สิเป็นที่หลายๆคลิปพี่น้อง ที่บ่าวชาตินี่เคยไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้ นะ พู้นล่ะ ย่างไปพู้นล่ะครับ ก็มีหลายๆคลิปที่บ่าวชาติได้ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็บรรยากาศดีนำพุ้นน่ะพี่น้อง ก็ถือว่าดี ยามแลงสิยิ่งดีครับ เย็นสบาย นกหนูบ่ต้องห่วงครับ เพื่อนมีหมู่มีพวกเอ็ดตะโรโลดได้ทางพุ้น มีนกหนูเพียบอยู่แล้ว ก็แต่ช่วงแลงๆแล้วก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าติดภารกิจ แล้วก็ประตูตรงนี้เขาสิล็อกนำพี่น้อง เพิ่นสิปิดไว้ครับ ก็จะมีเวลาตั้งแต่ 2 โมงถึง 5 โมงแลงเท่านั้น ทางพุ้น ก็บ่าวชาติก็ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายๆคลิป นี่ อันนี้ก็นี่คือบรรยากาศภายในพี่น้อง บรรยากาศภายในที่หม่องอาจจะฮกๆเรื่อๆเนี่ย ที่เฮ็ดงานครับ บ่ว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ บ่ว่าเป็นแท่นไว้เชื่อม บ่ว่าเป็นตู้เชื่อมครับ อันนั้นก็เป็นแท่นไว้เจาะไว้อิหยังต่างๆครับ อันนู้นก็ตู้เชื่อมเหมือนกัน เป็นตู้เชื่อมใหญ่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแท่นที่เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่า อันนี้ อันพุ้นก็จะเป็นเครื่องเบริ่ง เครื่องกัด เครื่องปาดต่างๆครับพี่น้องครับ ถ้าเข้าไปเสียงมันดัง มันเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้อง พอมันเฮ็ดงานอยู่นี่มันอาจจะเสียงดัง เลยบ่พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งครับ ก็เบิ่งแต่ภายนอก เบิ่งลักษณะภายในจั่งซี้ แค่นี้พอ เพราะว่าเสียงไหนเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าเอาไป ทางพุ้นก็จะเป็นออฟฟิศพี่น้อง เป็นออฟฟิศที่การมาติดต่องานต่างๆ แผนกอื่นมาต่องานต่างๆ ก็เข้าในออฟฟิศแล้วก็คุยกัน เจรจากันต่างๆ ครับพี่น้อง นั่นล่ะ นี่ก็คือหม่องที่เฮ็ดงานเฮ็ดการของบ่าวชาติครับ ก็ถือว่าใหญ่โตมโหฬารอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ไปออกนอกพื้นที่ก็หม่องที่บ่าวชาติไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง นั่นคือไปนอกพื้นที่หลายๆ ที่ว่าเฮ็ดคลิป เอาอีกแล้วเว้ยพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ดูดิ โอ้ มันยกมาเป็นหมู่เป็นพวกกันเลย คนละพวกกันเลยพี่น้อง อยู่นี่พวกนี้สองสามตัวครับ แล้วก็อยู่พู้นอีกสองสามตัว เอาเลยเว้ย เอา โอ้ แน่นอนเลย เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้ไปกันอีกครับ โอ้ มาตามหมู่ พี่น้อง มาตามหมู่ มาตามหมู่ โอ้โห คักว่ะ คัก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  เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ไปพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องกันไปเบิ่งดิ โอ้ มันมีหมู่มีพวกนี่ว่ะพี่น้อง หลายเด้อวะ นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม โอ้ สี่ ห้า หก ทางนี้มาสี่ ห้า ห้า หกตัวไหม น้องพุ่นกะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม โอ้ หลายตัวคักว่ะ โอ้ มันยกพวกตีกันละมั้ง เออ ลูกน้องยกพวกตีกันเลย โอ้ คักว่ะ เก่งแท้พุ่นน่ะ เบิ่งดู ไม่ธรรมดาเด้นี่พี่น้องพุ่นน่ะ เก่งแท้ เอ๊ะ เก่งแท้วะ เก่งกันแท้ ไปแล้ว เงียบไปแล้ว โอ้ย อย่ามาถ่ายจังหน่อย ยกพวกตีกัน ไปแล้วพี่น้อง เงียบไปแล้ว นี่ละเป็นบรรยากาศและสีสันยามมื้อแลงพี่น้อง หาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆ เด้ เห็นบ่ เอ๊ะ ยกพวกตีกันเสีย เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ หม่องพี้ก็เป็นประตู ประตูเข้าไปเฮ็ดงานข้างในก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหรอกครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งบ่ได้ <laughs> กินข้าว อร่อยนะ กินข้าวคนเดียว ไปพี่น้องไป หลังจากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว โอ้ เขาของเฮ็ดงานครับพี่น้องครับ ไปละคลิปนี้ก็ ขอบคุณผู้ที่ติดตามผู้ที่รับชมครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องบ่าวชาติบ้านนาก็มาซอยกดกัน กดแชร์กันให้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์กดเบิ่งกันให้หลายบอกพี่บอกน้องครับ ซอยสนับสนุนช่องบ่าวชาติบ้านนาครับสุขสบายมีแก่ทุกผู้ทุกคนครับ